This is อ,อะไรทีี่ดูสววยงาชิตนเคยมีคนบอกผมว่าการเดินทางท่องเที่ยวนั้นเปรียบเหมือนยาสามัญประจำบ้านที่จะช่วยเยียวยาจิตใจของเราให้กลับมามีพลังได้รวมทั้งช่วยเสริมประสบการณ์แปลกใหม่ให้กับชีวิตได้และการเดินทางท่องเที่ยว ก็ยังเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชาติได้อีกด้วยวันนี้ผมเลยจะชวนคุณไปเที่ยวที่อำเภอสังขาบุรีจังหวัดกาญจนบุรีกันรับรองว่ายาขนาดนี้รสหวานทานง่ายและจะช่วยให้จิตใจของคุณสดชื่นแน่นอนครับจากกาญจนบุรีมาอำเภอสังขาบุรีเนี่ย220กกิโลเมตรแล้วก็ช่วง ทองผาภูมินะฮะมาสังขบุรีนี่จะเป็นทางขึ้นเขาสูงชันโคตรโค้งแต่ว่าทิวทัศน์สวยงามมากระหว่างทางเนี่ยมีจุดถ่ายรูปมองทิวทัศน์สวยแยะแต่ว่าการจอดรถทุกครั้งคงต้องมีความ,ม,มระมัดระวังนะครับเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเราก็มาถึงที่นี่ในช่วงบ่ายๆของวันครับสังขบุรียังคงสวยและนิ่งสงบลาวภาพเขียนเหมือนทุกครั้งที่ผมมาเยือนบรรยากาศในตัวอำเภอก็ไม่วุ่นวายนัก แต่เรายังไม่แวะพักที่ตัวอำเภอกันครับเพราะมีกิจกรรมระจนภัยสนุกสนกรอผมอยู่ที่นี่หมู่บ้านใหม่พัฒนาห่างจากอำเภอสังขาบุรีไปประมาณ20กิโลเมตรที่นี่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงครับโอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่บ้านใหม่พัฒนา อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับโอ้โหขับรถมาตั้งแต่เช้าประมาณ6ชั่วโมงจากกรุงเทพก็ยังไม่เหนื่อยสามารถจะทํากิจกรรมต่อได้แต่ก่อนที่จะไปทํากิจกรรมประจนภัยนะครับก็ต้องดูเครื่องแต่งกายให้พร้อมก่อนเช่นนี่เปลี่ยนแมลงขาสัน้นรองเท้าเสื้อพร้อมนะฮะเป็นที่รู้กันอยู่ว่าสังขบุรีเนี่ยเป็นแหล่งที่มีกิจกรรมในเชิงประจนภัยรนี่เยอะมากมาก,มากนะฮะส่วนคลิปนี้เราจะเริ่มต้นด้วยนั่งคุณช้าง แล้วก็ไปนั่งแพต่อการกล้วยพร้อมยังครับได้แต่เวลาขึ้นช้างนะครับต้องไปขึ้นอีกที่หนึ่งจะไปปีนขึ้นเลยมันคงลำบากนะฮะแล้วก็ไม่เหมาะสมด้วยเดี๋ยวเราจะไปเดินขึ้นตรงนู้นกันไม่ยอมไปจตกควานช้างที่ดีๆนะครับไม่ไมเ่เขาเรียกไม่ใช้ตะขอบังคับจิกเวลาจะให้ช้างเดินเพราะสังเกตด,ดูไนี่ใบไม้แค่ตีตีตีตต บางที่เนี่ยใช้เจาะบางทีช้างก็เป็ดเหมือนกันนะฮะถึงตัวใหญ่ๆอย่างนี้การน,นั่งช้างนะครับคอชนไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเดินข้ามห้วยตะโกไปนะฮะเล็กตะโกทะป่ะาคำว่าทะเนี่ยผมจําได่นิดนึงคือแปลว่าลําห้วยนะขึ้นข้างหลังนี้เลยนะ โห่กับขนนี่มันแปงโทษครับพร้อมผมต้องนั่งช้างไปเรื่อยๆประมาณหนึงชั่วโมงครับเส้นทางก็ไม่ลำบากอะไรมากนะัก มีทั้งลุยป่าลงน้ำคนที่ชอบความตื่นเต้นคงต้องชอบแน่นอนครับเอ้พี่สม,มตุติสมมุติว่าลุยน้ำอย่างเงี้ยลุยได้ครึ่งตัวหรือได้ไหม,ไ,มได้แค่ไหนอ่ะไ,ได้อ๋อได้แค่ขามันนะถามพี่แกบอกว่าเวลาลงมาลุยน้ำเนี่ยช้างเดิน น้ำล,ลึกได้ไหมพี่เกบอกว่าได้แค่ขาพอลึกมากเดี๋ยวช้างติดลมเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราเดินมาอีกลําห้วยนึงแล้วตอนนี้เรากำลังจะย่างไปอีกลําห้วยนึงซึ่งอยู่ข้างหน้านี้นะฮะแล้วก็เวลาอยู่ในช่วงป่านต้องระวังนิดนึงติ่งไม้มันเยอะ อย่ามองชมทิวทัศธรรมชาติเพลินเดี๋ยวมันจะโดนฟ้าตกหลังช้างกันนั่งช้างเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะแต่ละย่างก้าวของช้างเนี่ยมั่นคงมากตึบตึบตึบเห็นทางอย่างเงี้ยช้างขึ้นได้เพราะว่าความมั่นคงในการเดินของช้างแน่นอน,นครับ ในที่สุดฝนก็เริ่มลงเม็ดลงนะครับแต่ว่าความมันในการนั่งช้างก็ยังสนุกอยู่นะครับอีกสักนิดหนึ่งน่าจะถึงที่ล่องแพแล้วดูดูหุบตรงนี้สิเข้าเทียบแล้วครับเข้าเทียบชานชลา,าแล้วนี่เป็นชานชลา,าของชาอ้างเข้าอูเลยเรียบร้อย โอ้ขอบคุณมากครับพี่โอ้โหพี่ขอบคุณมากโอ้โหเยี่ยมจริงๆช้างตัวนี้เจ้าอะไรอ่ะการกล้วยการกล้วยค,ครับโอ,อ้เสร็จจากนั่งช้างเอาน,นี้เรามาล่องแพกันบ้างแต่การล่องแพเนี่ยคงต้องดูในเรื่องของน้ําด้วยแล้วก็ว่ามีฝนตั้งเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีน้ําป่าหลากมาได้แต่วันนี้ที่จะล่องเนี่ยก็ประมาณระดับ2หรือสนะฮะเพราะช่วงนี้ฝนยังลงไม่มาก ถึงแล้วครับอันนี้เป็นลำห้วยพยะยอแล้วก็นี่แพสามสี่ลำพร้อมอยู่แล้วนะฮะไปเป็นแพไม้ไผ่ด้วยวันนี้เนี่ยกิจกรรมเราเนี่ยนั่งช้างแล้วก็ลงมาแพไม้ไผ่เนี่ยเป็นเครื่องมือจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช้างก็จะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม้ไผ่ก็เหมือนกันการผูกไม้ไผ่ก็ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับนี่เป็นตอกซึ่งใช้ผิวไม้ไผ่ทาแล้วเอามามัดใช่ไหมครับพี่อ่านี่เป็นตอกทาจากไม้ไผ่อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ นะฮะการล่องแพหรือจะนั่งเรืออะไรทั้งหลายแหล่นี่นะฮะควรจะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยก็ใส่เสื้อชูชีพสักนิดนึงมันอาจจะร้อนไปบ้างนะฮะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเพราะว่าลําห้วยในบางช่วงเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจะมีแก่งหินตรงไหนบ้างเวลาเราล่องไปเนี่ยการหินบางอันอาจจะลึกแหลมคมเพราะฉะนั้นเสื้อชูชีพเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะนะฮะเวลาตกน้ําก็จะมีวิธีการออนอนหงายไว้อย่าควา่ำเพราะคว่ำเนี่ย เดี๋ยวลอยไปหน้าผากหรือตัวเราจะกระแทกกับหินเรานอนหงายไว้ก่อนนะฮะมีอะไรเรายังใช้ใช้เท้าคอยยันยันไปได้ความแรงนะฮะของของสายน้ําระดับอยู่ที่2อถึงสเพราะฉะนั้นในหน้าฝนเนี่ยก็ต้องมีชูชีพไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนถ่าใสาไว้ก่อนฮะชูชีพดี่สุดไปกันเลยดีกว,ว่าพี่เวลาหนึ่งชั่วโมงจากนี้จะเป็นเวลาที่เราจะได้ล่องแพไม่ไผกันครับไปตามลำห้วยพะยอถ้าพร้อมก็ลุยกันเลยครับ ในช่วงฤด,ดูหนาวนะฮะที่นี่ลำห้วยนี้น้ำน่าจะใสแบบกว่านี้เพราะว่าช่วงนี้มีเริ่มมีฝนฝนลงพอมีฝนล,ลงมาเนี่ยน้ำที่หลากมาจากข้างบนจะชะพวกดินตะกอนล,ลงมาอาจจะทําให้น้ําขุนไปหน่อยนึงแต่นี่ก็ถือว่ายังไม่ขุนมากถ้าเป็นช่วงหน้าฝนกระแสน้ําจะเชี่ยวและแรงมากเรียกว่าแทบไม่ต้องออกแรงกันเลยครับเพราะน้ําจะพัดแผ่ของเราไปแบบรวดเร็วช่วงนี้น้ําไม่เยอะมาก ฝนมาแล้วก็ทิ้งช่วงไปจะมีช่วงที่น้ําเชี่ยวเป็นระยะเท่านั้นแต่ก็ประมาณไม่ได้เหมือนกันฝีมือการค้าแพของพี่คนนี้เยียบจริงๆโค้งแต่ละโค้งไม่มีผิดลายเลยเข้าถูกต้องลายแล้วก็แก่งแต่ละแก่นไม่เข้าไม่มีหลุดไม่เออเรียกว่าหัวไม่มีประทะเลย แล้วเราก็ล่องแพมาถึงจุดที่เราลงช้างเย็นๆพอดีครับสนุกสนานและก็ได้ออกแรงกันด้วยสนุกและคุ้มค่าจริงๆครับคืนนี้ผมพักที่ตัวอเภอสังขับบุรีครับที่นี่มีที่พักหลากหลายให้เลือกทั้งแบบรีสอร์ทและเรือนแพพักกันสักคู่ดีกว่าครับตามไปเที่ยวกันต่อช่วงหน้า ากจะเที่ยวเมืองไทยที่น